ต้องพายเรือไป ผมนั่งท้ายพายท้ายน้องชายนั่งหัวเรือ น้องสาวนั่งกลางลำเรือ <laughs> นั่งกลางลำเรือแล้วไปโรงเรียน สมัยผมนี่ โรงเรียนไม่ได้หยุดวัน เสาร์อาทิตย์นะครับไม่มีคำว่าวันเสาร์อาทิตย์เราจะมีแต่วันโกนวันพระ โรงเรียนจะหยุดวันโกนกับวันพระเพื่อให้ เพราะเราไปอาศัยศาลาวัดเรียนไง ถ้าวันโกนวันพระวันพระนี่พระจะทำพิธีทำบุญ ชาวบ้านก็จะมาทำบุญทำอาหารมาขนมมา เราเป็นเด็กๆนี่เราจะดีใจมากเลย ถ้าถึงวันพระนะ เพราะทำไมไหมเราจะได้กินขนมไง มันไม่มีขนมอะไรขายเลย ถ้าอยากจะกินอะไรมันก็มีอยู่อย่างเดียวคือน้ำตาลปึกอะ น้ำตาลปึกที่น้ำตาลงบอะหักกินแล้วก็ใส่ปาก แต่ถ้า วันโกนเนี่ยพ่อแม่ ก็จะ ทำ